สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะนำตัว Remax Transformer Data Line เนี่ยมานำเสนอ แต่ก่อนที่จะนำเสนอตัว Remax เนี่ย ผมอยากเสนอตัวนี้ก่อน จริงๆแล้วมันเป็นตัว product เดียวกัน แต่ผมอยากให้ดูภาพว่าไอตัวที่มันแพงเนี่ยมันเป็นยังไง ตัวแพงเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม แล้วก็อันนี้เป็นของนำเข้าครับ แพงพอสมควรเลย แล้วก็เป็นตัว8 pin แล้วก็เป็นตัวที่เป็นตัว micro USB เนี่ย ต่อเข้าไอตัว8 pin เนี่ย คือข้อดีของมันคือว่าคนที่พก iPhone เนี่ยบางครั้งก็จะประสบปัญหาในการที่ชาร์จตัว power bank ด้วย หรือว่าคนที่มีทั้ง iPhone แล้วก็มีทั้งตัวอยู่ไอตัว Android เนี่ย ก็จะสามารถใช้ได้ด้วยกัน ตัวเนี้ยแพง ราคาแพงเลย แต่คุณภาพมันดีอะแต่ที่วันนี้เรานำเสนอเนี่ย จะไม่ใช่ตัวนี้ จริงๆแล้วเนี่ยจะมารีวิวตัวนี้ต่างหาก เป็นของยี่ห้อ Remax Transformer Data Line คือมันเหมือนกัน แต่แค่มันไม่ใช่วัสดุตัวอลูมิเนียม แล้วก็มันคนละดีไซน์ แต่ราคาตัวเนี้ยย่อมเยาวกว่าเยอะเลย มาเรามาลองรีวิวกันเลยดีกว่า Unbox แกะออกมา แป๊บนึงนะครับ แกะยากนิดนึงโอเค รุ่น Transformer Data Line คือผมอยากเสนอรุ่นนี้นะ เพราะว่าคือบางครั้งเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องการราคาที่ย่อมเยานะ คือของที่มีคุณภาพมันไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คือของแพงก็ไม่จำเป็นต้องมีคุณภาพเสมอไป แต่ส่วนใหญ่มันก็มีไง คือของแพง แต่คือถ้าเราได้ของถูกที่มีคุณภาพเนี่ย มันจะดีสักกว่า เราจะได้ประหยัดเงินด้วย นี่ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์คือให้ดูก่อน ตัวนี้จะเป็นแบบบางสายแบบบาง ผมจะพูดในหลายคลิปแล้วว่าสายแบบบางเนี่ยข้อดีของมันคือว่าจุดอ่อนที่เวลาหักในการใช้งานจริงเนี่ยมันคือการหักงอตรงขั้วตรงนี้แหละ คือตัวถ้าเป็นแบบบางเนี่ยมันหักงอง่าย ง่ายหมายความว่าคือทนทานต่อการหักงอ คือหักยังไงก็ไม่ขาดแล้วก็อันนี้เขาให้ตัวหัวมาด้วยหัวเก็บตัว USB ผมถอดออกมาก่อน เราจะได้ใช้งาน เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกับตัว Alu Cable เป๊ะ ลักษณะเดียวกัน แต่แค่คนละค่าย คนละยี่ห้อ ราคาต่างกัน 2-3 เท่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมลองแกะออกมาดู เหมือนกัน คือเหมือนกันคือเอาตัวสายตัวหัว USB เนี่ยเสียบเข้ากับตัวแจ็คของตัวเมีย USB เข้ากับตัวแปะพินของ Apple พอถอดมาปุ๊บมันก็จะล็อกเลยนะ คือเราต้องถอดมาอย่างนี้ คือข้อดีตัวนี้ผมว่าตัวนี้มันดีกว่าตัวนั้นอย่างหนึ่งคือ มันสวยอ่ะคือ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความ in trend คือถ้าเทียบเนี่ยถ้าเทียบ นะเทียบเหมือนคนเนี่ย ไอตัว Alu Cable เนี่ยเหมือน businessman คือดูดีมีระดับ ตัวด้านซ้ายเนี่ยเหมือนวัยรุ่นที่แบบ กำลังแบบค้นหาสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ย อ่ะก็จะคนละ feeling เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันเป๊ะเลยใช้ลักษณะฟังก์ชันเนี่ยเหมือนกัน เห็นว่าความเงามันวาวามแล้วมันไม่ใช่มีสีเดียวนะมันมีหลายสีอันนี้ผมหยิบสีฟ้ามาค่อนข้างสวยจริงๆแล้วมันมีสีแดงสีชมพูสีดำ ให้เลือก มีเยอะคือดีกว่าตรงอลูมิเนียมที่ว่ามันไม่ค่อยมีมันมีแค่ลายเดียวใส่สูทมันมีสูทตัวเดียวอะไรเงี้ยอันนี้เราใส่เชิ้ตได้หลายสี ก็ไปลองต้อง จะรีวิวทั้งทีก็ต้องลองใช้งานจริง ก่อนอื่นก็ลองเสียบตัว USB ก่อนนะครับUSB เสียบเรียบร้อย แล้วก็ ต่อมา ลองเสียบตัว ตัว Android ก่อนดีกว่าเพราะไหนๆผมแกะออกมาละ โอเค เรียบร้อยใช้ได้ ต่อมาก็วิธีการใช้คือเมื่อเราถอดมาแล้วเนี่ยคือเราก็ต้องใส่กลับถ้าสมมติว่า เราจะใช้ตัวของตัว Apple เนี่ย จริงๆแล้วผมก็แอบเห็นข้อเสียเนี่ย คือตอนที่ใส่กลับมันแน่นไง คืออาจจะต้องแบบดันนิดนึงมันมีตรงเนี้ย ตรงส่วนตรงนี้มันหนาๆนิดหน่อยอ่ะคือตอนดันเข้าเนี่ยเราอาจจะต้องใช้มือช่วยดันมันนิดนึง พอได้อยู่อย่างนี้ปุ๊บแล้วค่อยเสียบเข้ามาใหม่ โอเคตอนนี้เราเสียบพร้อมใช้กันกับของ Apple ละ Apple นี่ก็ดีนะเสียบได้ทั้งสองด้าน คือไม่ว่าด้านไหนก็ใช้ได้ไม่ได้เหมือน Micro USB ถ้า Micro USB เนี่ยต้องรอตัว Micro USB C USB C ก็จะสามารถเสียบได้สองด้านเหมือนกับตัว iPhone เลย อันนี้ก็ใช้ได้เรียบร้อย คือ ความสะดวกสบายเนี่ยในการใช้ตัวเนี้ย มันค่อนข้างดี ถ้าสมมุติว่าเป็นผมนะ ถ้าผมจะต้องพกสายอันนึงนะ ตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่คำตอบค่อนข้างดีเลย ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับตัว Alu Cable และแต่ก็มันก็เหมือนจริงๆแล้วมันก็เหมือนของมันคนละอย่างกันนะ คือมันก็เหมือนเป็นคนละแฟชั่นอะ คืออันนี้ก็เหมือนวัยรุ่น อีกคนนึงก็เหมือนตัว businessman แล้วแต่ใครรักใครชอบ แต่ชอบอันไหน ถ้ามีตังค์จ่ายมากขึ้นหน่อย ก็มาซื้อตัว Alu Cable เพราะ Alu Cable ตัวเนี้ย ดีนะ คือผมลองใช้ละดีมากเลย มันทนอ่ะ แล้วแบบ สายมันหนา แล้วเขากันไว้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยกันตัวขั้วไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วมันเป็นอลูมิเนียมที่แบบมันจับแล้วแน่นอ่ะ แน่นทุกอย่างอะไรเงี้ย ส่วนของ Remax เนี่ยก็เหมือนวัยรุ่น คือ ถ้าเสียไม่เป็นไร เพราะราคามันไม่ได้แพงมาก มันใช้ได้ แล้วก็สวย มีแบบเหมือนแบบมีสีสันอะ ก็ ราคามันต่างกันตั้งเท่านึงอะก็มันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่เป็นผมนะก็ซื้อตัววัยรุ่นเนี่ยแหละ ถูกดี คือถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าสายมันเสียก็เปลี่ยนใหม่อะ ง่ายดี งั้นก็หมดแล้วครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ